ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมขออนุญาตปิดแมสก่อนนะฮะ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับผม หลังจากงวดเมื่อกี้ที่ตำรวจได้โทรหานะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ปรากฏว่า โอปอพารวยได้ฝันแล้วนะครับผมฝันเห็นองค์เทพนะฮะ ไม่ได้ฝันมานานแล้วครับโดยส่วนตัวนี่โอปอพารวยน่าจะนับถือองค์เทพนะฮะ ครับผม เอาแนวทางของโอปอจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับเดี๋ยวเราเข้ามาฟังแนวทางของโอปอพารวยนะครับว่า จะถูกใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไหมนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเนาะ ครับอ่ะมารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผม
ะสวัสดีค่ะโอปอโอ้ย
โอปอพารวย
ครับ
มีโชคมีหมานหนึ่งเก้าหันแหล้ว
งวดที่แล้ว
ครับผม
งวดที่แล้วมันหมานเนาะ
เออเพิ่นโทรไปกวนตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งงวดที่แล้ว
<laughs>
เพิ่นได้ถือเลข
ครับ
เป็นจังไดเขาเลขเป็นเลขหนึ่งเก้ามาจังจังใดงวดที่ผ่านมา
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเครื่องนี้แหละครับ
เออ
โทรไปหาตำรวจ <laughs> โทร
มันดับอยู่ซื้อมันก็ดับมันก็โทร
ปกติก็หายแล้วครับหายหายปกติแล้วครับผม
อ่ะ
โทรไปหาตำรวจทั้งวันเลยครับวันนั้นหนึ่ง
มันโทรไปเองบ่ค่ะ
เออ
เก้าหนึ่ง
โทรศัพท์
ครับ
โทรเองเลย
ใช่ครับผม
หนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวสิ
หนึ่งเก้าหนึ่งครับผมก็เลยซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับก็เลยถูกก็เลยมีโชค
เออได้ไม่โชค
โทรจนตำรวจหายเนาะ
ครับ
โอ้โทรมันยังกระดอกกระเดือดสิเราอะ
ครับ <laughs>
มึงเป็นบ้าพอดี
แมนจนจนว่า ไอ้น้องพี่ว่าเอาโทรศัพท์ไปซ่อมได้แล้วนะ <laughs>
โอ้
โทรไปแบบว่า
เป็นสิบสิบสายไหมครับ
เออ
ว่างบ่ได้ดิ
ครับ
ว่างว่างก็บ่ได้มันมืดหน้าจอมืดไปเลย
ครับผม
ว่าง
ฮะว่างบ่ได้
สมมติว่าโทรไปแล้วเขากลับมาว่างโทรศัพท์จอมืดเลย
ว่างบ่ได้
มืด เนี่ยมืดดำอย่างนี้เลยครับ
ต้องให้เขาว่างอืมหน้า
เออ
แล้วที่ผมจะทำไง
จอดำ
แงะแบตก็ไม่ได้
เออ
อืม
แบตไม่รู้เปิดยังไง <laughs> อ่าพอ
เออ
พอจะเอาไปที่ร้านร้านก็บอกปกติไม่เป็นอะไร
อืม
เหตุการณ์ปกติ
ครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อนั้น
ก็ใช้ปกติเลยตอนนี้
ตอนที่มันโทรออกนะมันบ่ปกติ
มาทั้งวัน
เบิดมือมือนั้น
โอ
เบิดมือมืออืม
โทรไป้แต่หนึ่งเก้าหนึ่ง
มึงโทรศัพท์ไปทิมได้ได้ซ่อมได้ได้
<laughs> เขาก็จะหาว่าผมไปก่อกวนนะนะ
<laughs> เออ
เออเขาจะหาว่าโอปอเนี่ยบ่มีเวียก
ครับผม แมนครับผม
เออเขาสิว่าก่อกวนบาดโทรเบอร์อื่นก็บ่โทรบัดนี้
ครับ
อืม
ครับ
ลบถิ่มปานใดก็โทรเนาะงวดที่แล้ว
อืมครับผม
ตำรวจนี่ตำรวจนี่งงเลยเนาะ
เออ งงศูนย์แล้วตำรวจก็ได้
ครับผม ใช่ครับ
เป็นจั่งใดงวดนี่คือว่าฝันดีแล้ว
เอา
อันสิฟังต่อฟันต่อได้บาดนี้
ฝันดี ทำไมถึง อยากจะออกคลิปเพราะอะไร เพราะว่าผมฝันดีครับ
โอ้ฝันดีแฮง
เออ
ถ้าฝันดีผมถึงจะออกคลิป
บ่
ถ้า
โอ
เออ
ไม่ฝันดีผมกลัวโดนด่านะ
้
ผมไม่ค่อยกล้าออกครับผม
บ่ค่อยออกสื่อ
อาย <laughs> ครับคือ ผมไปอุบลเนาะ ผมกลับมา
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยมาเสริมดวงกับปู่
กูเก่ง
ปู่เก่ง
ยา
อืมอืม
ย่าอุสา
อุตสา
คือในส่วนตัวผมเนี่ย ความส่วนตัวเนาะ
ครับ
ผมนับถือองค์เทพอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ครับองค์เทพเนี่ย ผมนับถือ ผมไม่ได้ฝันเห็นองค์เทพนานละ
เออ
ครับ มีเมื่อคืนนะครับ ฝันเห็น ผมขับรถของผมไปเนี่ยไอ้ป้ายแดงผมเนี่ย
ทะเบียนเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> ผมขับรถขึ้นไปบนภูเขา
เว้าจบกัน
อา
ไปไปวัดแห่งหนึ่งเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าวัดอะไรครับ
อา
ไปกับทีมงานทุกท่านนี่แหละ
อา ๆ
แล้วทีนี้เข้าไปในวัดนะครับ แล้วไปเจอเขากำลังตีกลอง ตีกลอง
ตี ตีกลอง
เขย่ากลองบันเดาะ
โอ้เขาเอิ้นบันเดาะ
ครับ บันเดาะบันเดาะเป่าสังตีกลองเขย่าบันเดาะนะ
อ๋อ
โอ
ครับ
เออ ๆๆ
้
บางท่านอาจจะรู้จักบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะบันเดาะคืออะไร คือกลององค์เทพ
เออๆ ๆ เป็นเออๆ
ของพระพิฆเนศ
ของพระศิวะหรือพระนี่แหละครับ
พระศิวะบ่
เออ ๆ
ครับผมผมก็เป็นยืนดูเนาะยืนเสร็จผมก็ไหว้อะไรเสร็จ ผมก็ลงมาที่รถก็ขับ ขับไปสักแป๊บหนึ่งความร้อนขึ้นสูง
เออ
อืม
อ่ารถใหม่นะ
เออ ๆ
ความร้อนสูงปี๊ดเลยนะครับ ผมก็เลยโทรไปหาเซลล์ที่ผมได้ซื้อรถจากเขามา
เออ ๆ
พี่พี่ไอทำไมความร้อนรถผมมันสูงขึ้น
อืม
ทำไงดีเขาก็บอกให้ผมดับเครื่อง
อืม
ดับเครื่อง แล้วก็บอกผมก็โวยวายนะรถใหม่ เอ้าทำไมรถใหม่ทำไมความร้อนสูง
เออ
มันเป็นบางรุ่นเขาว่าอย่างนี้นะครับ
อ้าว
อ่า มันเป็นบางรุ่น มันเป็นบางคันที่จะเจอแจ็คพอตแบบนี้
อืม ครับ อา
ผมก็ว่าเออแจ็คพอตนี่มันยังไงเนาะ
มัน <chuckles> ทำนายจั่งใดดี
<laughs> ครับผม
เพิ่นว่าแจ็คพอต
นี่แหละครับผมฝันเห็นแบบนี้แหละครับ
อืม
ก็คือว่าเขาเน้นว่าแจ็คพอตเอ้า
โอ
อา
้
แจ็คพอตจะเป็นยังไงเนาะเอาให้ลองลองดูครับ
สิบ่ถูกรางวัลแจ็คพอตซะบ่งวดนี้
ให้เอฟ
ลองดู
ซี ไปพิจารณาเบิ่ง
อ่าก็คือว่าล้านคันจะมีอยู่คันนึง
เออ
อืม
อย่างนี้นะ คือจะมีปัญหานะครับผม
เออ ผมมาถูกใจขวัญหม้องนั้นพอดี แล้วก็ฝัน
ใช่ อ่า ผมมาเจอแจ็คพอตพอดีตั้งแต่ไปเสริมดวงมาผมเพิ่งฝันเห็นองค์เทพนี่นะครับ
เออ เออ
อื
อ่า
บ่เคยฝันจักเทื่อ
ม ก็บ่แน่เด้
ไม่เคยครับผม
อันปู่เก่งกับย่าเพิ่นว่า
เสริมดวง
อันผู้ใดคิดสิเสริมดวงก็ถูกเลขแล้วเลาก็ถูกตั้งแต่เลาคิดตั้งแต่ว่าสิเสริม
ครับ ใช่ครับผม
อืม
บาดนี้เลาว่าเสริมแล้วก็ถูกเลขตลอดเลยลูกศิษย์เลาน่ะเลาว่า
ครับ
อืม
ก็บ่แน่เด้เนาะโอปอก็
เอามาเข้าตัวเลขกันเลยดีกว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะครับ
ครับ
ฟังก่อน
โอปอเพิ่นก็สิฝันดี
เอา เอา
หนึ่ง
เออ
สอง สวย สาม สี่ ห้า
เจ็ดเก้าว่าซั่น
หก เจ็ด แปด
อ้าว
เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม
ถามได้ไหม
นี่
โอ้ยว่าซั่นกับแก้ว่า
คือจะบอกตัวเลขปุ๊บตุ๊กแกร้องพอ้ดี
โอ
เออ
นะครับเนาะ
พี่น้อง
บ่แม่นอัน แต่ว่าหงยินว่าเจ็ดแปดเจ็ดแปดเด้อไปยินไป
เจ็ดแปด
จะบอกตัวเลขปุ๊บเนี่ยไอ้นี่พอดีครับ
สั่นเด้อ
โอ
อืม
ทะเบียนรถก็คือศูนย์เจ็ดสองศูนย์ครับผม
้
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้ออุปอซะซะศูนย์เจ็ดบ่
ครับ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ครับ
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดสองศูนย์โอ้อันทะเบียนรถที่ฝันเห็นน่ะบ่
ครับ ครับผมส่วนเบอร์โทรของพี่คนที่ขายรถให้ผม ก็ขออนุญาตนะครับเนาะบอกขอขอบอกเลขท้ายนะครับเนาะสี่สี่ห้าครับผม
ค่ะ
สี่สี่ห้า
สี่
ครับ
สี่ห้าเลขท้ายบ่
ขออนุญาตนะครับ ครับผม
อ
บรรยากาศพี่น้องปู
ื ม
ครับ
ปูนี่นี่ล่ะว่าซั่นเนาะ
เจ็ดเก้าครับพ่อ
โอ้โหยินว่าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วหั่น
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ด
อืม
อืม
หกยังไม่แปดมันก็อย่างนี้ได้พี่น้อง
ครับ แต่แต่อย่าลืมนะ คือแกบอกว่าล้านล้านคันจะมีอยู่คันเดียว
อืม ฮะ
ล้านคัน
โอ้ล้านขั้น
นี่แหละแจ็คพอตเขาว่าอย่างนี้นะครับ เออ
อืม
โอ้ล้านขั้นอยู่ขั้นเดียว
ผมก็เลยเอองงมันลองก็เลยอยากจะออกคลิปดูเผื่อ
อืมมีโชค
มีโชค
เว้าสู่ฟังค่ะเว้าสู่พี่
ครับ
เป็นแนวทาง
น้องฟัง
ครับเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับผม
แล้วพี่น้อง ครับ
อ่า
ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับผม
เอฟ ซีเพิ่นก็
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามอยู่ดอกอัน
ครับ
โอ้ยงวดที่แล้วนั่นคันผู้ใดตามคือสิได้คักเพิ่นให้แค่หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตัวเดียวโคโล
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
มันเลขสามตัวมันก็ตัดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเท่านั้นตัว
แม่น
ครับ
มันก็เรียกว่าหลายตัว
รอบนี้ก็แค่ฝันเห็นแค่ทะเบียนรถแค่นั้นเองครับ
<laughs> อ่ากับ
ก่อนที่ป้ายขาวจะมา อันนี้คือป้ายแดงคือ เดี๋ยวป้ายขาวมาละ นี่
อืม
อืม
ป้ายแดง งวดสุดท้ายเนี่ยป้ายแดงละ
หมองมันแปลกๆมาเลยพี่น้องอยู่กลางป่าแท้ๆเนาะ
ใช่ครับผม แล้วมีตุ๊กแกร้องด้วย
เก้าแปดเก้าแปดด้วยเนี่ย
ครับผม
ผมยินว่าว่าเจ็ดแปดเก้าแปดเนาะ
เออ
<laughs>
เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ล่ะ
ให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดที่เบิ่งอยู่ก็ฟังเอาตีกับแก่ไปนำ
ครับ ครับ
กับแก่เนี่ยฟังเสียงนี่คือสิตัวใหญ่เติบพี่น้อง
อืม
บัดนี้โอ
ที่โดดใส่ผมเนี่ย
โอปอมักตัวใดคิดว่า
ที่ผมชอบเหรอครับ
อืมมีตัวมักบ่
ผม ผมชอบไอ้สี่สี่ห้านี่นะ ในส่วนตัวเนี่ยครับ
สี่สี่ห้า
โอ้สี่สี่ห้า
ผมชอบนะ ในส่วนตัวนะครับผม
ครับ
มักเลขออกยาก
เพราะว่าได้โทรไปหาพี่เขาไง
อืม
<coughs> ครับ
โอ
ว่ารถผมทำไมเป็นอย่างนี้
้
ทำไมความร้อนรถใหม่นะทำไมความร้อนมันถึงขึ้นมากมายขนาดนี้
อืม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อ่า
ขึ้นสุดเลยนะครับ ต้องดับเครื่องสัญญาณเตือนร้องเลยนะ
อืม
ร้องดังเลยนะครับ
อืม
อืม
เอา
ผมก็ว่าโอ้
เอาก็เป็นแนวทาง
ผมชอบตรงที่ว่าแจ็คพอตนี่แหละนะ
ครับ
ครับ
หามันแจ็คพอตอีหลีเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอัน
ครับผม
คันว่าความร้อนขึ้นเนาะ
ครับ
สิบ่เลขสิบ่อยู่เลขบนบ่สิบอกเลขบนบ่เนาะบาดน่ะ
ขึ้นสูงเนี่ย
อืมขึ้นสูงแหม
ขึ้นสูง
เออ
เออ
ก็สิบ่เลขบนบ่โอปอ
เกนี่ตีขึ้นเลยครับ เป็นร้อยนู่นแหละ
จาก จากที่บ่เคยตีขึ้นจักเทื่อ
ครับผม
อืม
รถใหม่ป้ายแดงเลยพี่น้อง
ครับ
สิบ่เลขบนสามตัวบนไว้ซั่นบ่
<coughs>
ครับผม แต่ผมชอบส่วนตัว
สามตัวบน
สี่สี่ห้า นะ
สี่สี่ห้า
แต่ว่าทะเบียนรถก็ทิ้งไม่ได้นะครับ
เนาะ
ทะเบียนรถนะครับเนาะ
อ่าพิจารณาเบิ่ง
อืม ครับ
ครับผม
ทะเบียนรถก็อย่าปาอันอันแนวเฮาปามันออกดี
ฝากตอนพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี
อืมค่ะ
งวดวันที่สองพฤษภาคม
ครับผม ครับผม อันนี้ก็
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นแนวทาง
เสนอว่า ใช่ครับผม
อีกทางเลือกทางหนึ่ง
ครับเป็นพิจารณาดู
ค่ะมากกะจังตาม
ครับ
นะฮะ ถ้าชอบนะ
มักเก่านำบ่มัก
ค่ะ
ครับผม
กะผ่าน
ครับผม
แล้วแต่ เอฟ ซี
แต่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 ผมชอบวลีเด็ดของพ่อจ่อยขออนุญาตเนาะ
<chuckles> ครับ
ถ้าเกิดไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ นั่งดูก็เอาเงินนะนะ
เออระวังซั่นแหม
อ๋อ
อันนี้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 เอาเอาของเขามาใช้ครับผมอันนี้ก็สนุกสนาน
อ๋อเขาสิตีหัวเจ้าแตกเด้คันบ่ได้เงินนี่
อ๋อ
สนุกสนานครับผมแต่ไม่ต้องมาไอ้นี่
ครับ
<laughs>
เนาะเป็นแนวทางเฉยๆครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
ค่ะเป็นแนวทางบ่
ครับ
ครับ
ได้มัน
ขอขอบบุญขอบคุณโอปอครับ
อ่า
เป็นแนวทางทั้งช่อง
คร
ขอบคุณค่ะ
ับครับผมครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
<chuckles> ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ของผมได้ฝันนะครับเนาะ ครับก็มี ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ ก็คือเป็น ทะเบียนรถนะครับพ่อแม่พี่น้องครับส่วนเป็นเบอร์โทร สี่สี่ห้า นี่ก็เป็นของคุณพี่นะฮะคุณพี่เซลล์ผู้ใจดีนะครับผมอ๋อก็กราบ ขอบพระคุณนะครับขออนุญาตนะฮะเลขท้าย สามตัวนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ของคุณพี่นะครับเนาะครับครับขออนุญาตนะครับผมครับอันนี้เป็นความฝันนะครับเนาะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ก็ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางทุกตัวมีความเสี่ยงนะครับ ต้องใช้สติก่อนการลงทุนนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ